เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับแมป Blue Lock นะครับทุกคนซึ่งวันนี้เราก็ห่างหายกันไปนานเลยกับแมปนี้เราก็จะมาลองเล่นกันนะครับทุกคนหลังจากอัปเดตต่างๆนานาไม่รู้ว่าอัปเดตกี่อย่างแล้วนะมาดูซิว่าฝีมือเรานั้นจะอยู่ระดับเดิม <laughs> เอ้ยระดับเดิมหรือไม่นะทุกคนโอเคไปลุยกัน ผมว่าน่าจะตกลงมากเลยล่ะเอากองหลังแล้วกันนะทุกคน เราคอยสกัดบอล โอ้ย โอ้ย โอ้ยรับได้ เปิดมาเขายิงเลยทุกคน โอ้โกไม่ส่งให้เรานะ โอเคเราต้องหาทางบล็อกร่างกายนี่ทีมใครเนี่ย น่าจะทีมเขานะทุนนี้ เปิด ulti แล้วนี่โชว์หนึ่ง step ปึ๊บ เราต้องสกัดให้เขาไปเนี่ยเฮ้ย โกทำไมไม่เฝ้าโกล่ะ ออกมาแบบนี้อันตรายนะออกมาแบบนี้อันตรายโคตรอุ้ยอุ้ยอุ้ย skill อะไรอ่ะทุกคนอ้าวเดี๋ยวอ้าวอะไรเนี่ย ฮะ อะไรเนี่ยทุกคน เฮ้ย bug นะทุกคน อันนี้ ulti เดิมที่เรารู้จักนะทุกคน โอเคแล้วก็จะยิงใช่ไหม เฮ้ยไปไหนอะ อ๋อไปนู่นแล้วเข้าประตูไหมไม่น่าเข้า โอเค ฮึบฮึบฮึบยิงเลยจื้อ ปังเขาให้นี่ไงล่ะ <laughs> เหลี่ยม เหลี่ยมเหลี่ยมเก่งๆนะครับทุกคนเป็นไง เหลี่ยมเลยเหลี่ยมยิงเข้าประตูเลยกองหลังสุดเหลี่ยมนะทุกคน <laughs> เฮ้ยต่อไปเฮ้ย ยิงไปแล้วยิงแล้วโกเรายังรับได้อยู่นะทุกคนโอเคครั้งนี้ผมไม่ปิงละเฮ้ยอะไรนะอะไรนะ อุ้ย skill อะไรทุกคน มาไปยิบได้ด้วยเหรอ เท่จัดเท่จัดอะทุกคนดูดิโอเคมาแล้วมาเดี๋ยวบอลอยู่นี่บอลอยู่นี่ไม่นะ ฮึบ ฮึบ เราได้บอลละเราได้บอลโอเคโอเค หุยเอ้าแล้วบอลเราไปอยู่ที่เท้าเขาได้ไงอ่ะเมื่อกี้เราได้บอลมาแล้วไม่ใช่เหรอหรือผมตาฟาด น่าจะตาฟาดไปเองนะทุกคนโอ้ย อันไงโดนโกเขาเล่นคืนแล้วโอ้โหโดนอันนี้มาสตันได้ด้วยนี่ โห แย่แล้วทุกคน ชึบโอ้โห โอ้ยโดนยิงประตูเลย เรียบร้อยกันเลยทีเดียวโอเคโอเค ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปหุ้ยอะไรนั่นน่ะ เอาแย่ละ โอ้ อะไรเนี่ยฮะ คุกเข่าเยอะล็อกสีฟ้าอะไรเนี่ย อ้าวดอกไม้ตัวไหม้เหรอทุกคน นั่นไงตัวไหม้โดนแย่งบอลอะไรง่ายขนาดนี้ล่ะ เฮ้ยเข้าไหม เฮ้ยขอละอึบโอ้ยบอลไม่หลุดแย่แล้วแย่แล้วเร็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 วเฮ้ยรู้สึกว่าเพื่อนเราโอเคเพื่อนเราได้เรียบร้อยนะทุกคน ชึบ ฮึบปังบ เอ้าอยู่ไหนอะบอลเฮ้ยนี่ไงยิงสวยเข้าโกเรียบร้อยนะครับผม โอ้โอ้โอ้อะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเอาข้ามหัวผมไปแล้ว อะไรเนี่ย จับมือกับเทวดาเหรอ อะไรเอ้าแล้วยิงไม่เข้าโกด้วย แล้วจะจับมือกับเทวดาทำไม เอาละโกผมเริ่มฉายแสงนะทุกคน โกผมฉายแสงแล้ว เฮ้ยแย่แล้วเอ้าเดี๋ยวบอลยังโค้งบอลยังโค้งมากลับอยู่ <laughs> บอลยังโค้งกลับมาอยู่ อุ้ยไม่นะโดน 3-3 แย่เลย โอเค ตอนนี้ทีมผมมีแค่4คนนะเสียเปรียบเขามาก โอเคเราทำประตูไปได้1ลูกเอง อย่างน้อยต้องคอย support ทีมให้ได้นะทุกคนเฮ้ยนี่ไง 4-3 โอเคเรานำแล้ว โอเคคนนี้เป็นคนทำประตูนะทุกคนนี่มาฉายแสงกับเขาหน่อย โอเค โอเควิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้วเฮ้ย บอลอยู่ไหนโอเค ฮึบเฮ้ย โอเค ฮึบ เอาไปซะเอ้าเฮ้ยรับบอลด้วยสิไอ้คนเอาโห3-5เกินไปนะทุกคนเกินไป ชึบ ชึบโอเคส่งให้เขาแล้ว ชึบเอ้าเขาโดนแย่ง โอ้ my god โอ้ my god โอเคโกได้นะทุกคน โกฝั่งนั้นได้ส่งมาแล้วไม่ติดเราด้วยโอเคแต่เพื่อนเราน่าจะรับได้นะครับทุกคน และเกมนี้ไม่มีล้ำหน้าด้วย จะส่งให้เราหรือเปล่าอุ้ยยิงเข้าโกแต่ไม่เข้านะทุกคน เลือกที่จะยิง แต่ยังไม่เข้าแต่ยังไม่เข้าเอ้าแล้วไปไหนแล้วนั่นแย่แหละโกเราแย่ละแย่ละ โอ้ my god โอ้ my god ฮึบปึ๊บโอ้ยโกเราโอเครับได้อยู่นะครับทุกคนโกของเรา โอเค3-5โกเราจะส่งไหม จังหวะนี้ส่งไหม โอเคส่งมาแล้วส่งมาแล้วโอเค ชึบ ฮึบป้าบเข้าให้อุ้ยเข้าแล้วเรียบร้อยทุกคนโอ้โห นี่ไงล่ะจังหวะนี้โอเค skill G ผมมาแล้วนะทุกคน โอเคโอเค หุยอะไรเนี่ย หุยแย่ละโอเค ยังได้อยู่ยังได้อยู่โอเคเขาส่งไปให้คนนู้นนะ โอเคมาเลยเพื่อน skill G ฉันพร้อมแล้ว เอ้า อุ้ยเข้าไปแล้ว3-6นะทุกคนโอ้โหไม่น่าจะได้ใช้ skill G นะทุกคน โอเคเวทมนต์ฮะ มันอัศจรรย์เกินไปใช่ไหมล่ะ ฮึบอุ้ย แย่งไม่ได้ โอเค G นี่ไงล่ะมันต้องกดปุ่มไหนต่อนะผมลืมไปเลย <laughs> กดปุ่มไหนต่อ ต้องรอดูนะเฮ้ย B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  เอ้าอยู่ไหนอะบอล ฮึบบอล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  B ไม่เข้าทุกคนแย่ละ แย่ละไม่เข้ามันไม่เข้ามันไม่เข้า โอ้โหยโดนพักซะด้วย เอ้าเวลาหมดเราน่าจะชนะนะทุกคนโอเคเราชนะแน่นอน ชึบโอเคถึงจะแย่งไม่ได้แต่ก็ชนะ โอเคเรียบร้อยถึงจะเลิกเล่นมานานนะแต่ฝีมือผมก็ตกอยู่นิดนึงนะทุกคนไม่นิดนึงแล้วตกมากเลยนะทุกคนโอเคเราจะไปลองเล่นกันอีกทีนะ ครั้งนี้ผมขอตำแหน่งโอเคฝ่ายเขามีผู้เล่นมากเกินไปผมจะเล่นกองหลังเหมือนเดิมแล้วกัน โอเคทีมสีฟ้ามั้งนะทุกคนโอเคแต่เรา ใส่ชุดสีดำนะทุกคนมาแล้วครับทุกคนทีมดำ vs ทีมแดง โอเค ผมต้องทำการแบบสกัดบอลเพราะไอ้ทีมเขาเก่งมากเลยนะทุกคนทีมแดงเนี่ย โอ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยอย่าพลาดอย่าพลาดโอเคโอเคโอเคเพื่อนเรายังได้อยู่เพื่อนเรายังได้อยู่เอ้าแล้วบอลไปไหนแล้วนั่น มันตกเป็นฝ่ายของทีมแดงแล้วมันตกเป็นฝ่ายของทีมแดงแล้วโอ้ my god แย่ละจังหวะนี้ ฮึบ อย่าเข้า เอ้าแล้วบอลไปไหนอะ เอ้าแล้วเขาเตะบอลไปนู่น โอ้โหงงกันเลยทีเดียวนะทุกคน โอเคเลยก็รู้ ยิงเลยพวกยิงเลย ทำไมเขาไม่ยิง ทำไมเขาไม่ยิง ยิงไปสิ โอ้ยยิง น่าจะไปถึงโกเราใช่ไหมโอ้โหไม่ถึงอะเขาเตะส่งให้เพื่อนเขาล่อเราไป เฮ้ยแต่ยังไม่เข้ายังไม่เข้าทุกคนยังดีอยู่ยังไม่เข้า โอเค โอ้โหเข้าแล้วไม่นะ ผมต้องกันให้ได้ทำไงก็ได้นะทุกคนกันให้ได้ โอเค อ่ะ skill G skill G skill G มาอยู่ที่เรานะทุกคน โอเค skill G มาอยู่ที่เรา skill G มาอยู่ที่เราแล้วเขาจะเตะเข้าไหมเตะเข้าไหมจังหวะนี้โอ้โหโดนแย่งบอล ชึบฮึบป้าบเข้าให้เรียบร้อยนะครับทุกคนเป็นไง สเต็ปเหลี่ยมอีกแล้วของเรา เต้นโชว์ ไม่ทันใช้ skill G เลยนะทุกคน โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวก็น่าจะได้ใช้ในเร็วๆนี้ โอเคโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปลึกมากเดี๋ยวมันจะมีตัวประกบเรานะทุกคน โอเคเช่นเจ้าตัวนี้ เฮ้ยนั่นไงโดนแย่งแล้ว บอลโดนแย่งละบอลโดนแย่งละเอ้าแล้วเราแย่งคืนมาได้ เตะเข้าดิ <laughs> เออเรียบร้อย เอออย่างนี้ดิอย่างนี้ นี่นี่นี่เอาใช้กล่องของขวัญด้วยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยบอลอยู่โน่นส่งมาส่งมาขอ skill G ขอใช้ skill G ขอใช้ skill G เฮ้ยไม่มีตัวประกบเรา ไม่มีตัวประกบเราเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเสียบอลหรอกโอ้ย โอ้โหเรายังไม่ได้ใช้ skill G เลยนะทุกคน โอ้ยแย่ละ แย่ละโอ้โหแล้วเขาเตะไปนู่นเลย โกหยิบให้หน่อย โก <laughs> ออกมาทำไม โอ้ไปดิเอาไปไหนเองล่ะนั่น อ๋ออุ้ยโกเตะเข้าโกครับทุกคน ข้ามสนามกันเลยทีเดียวโอ้โห3-1โอเค โอเคยังยิงติดเพื่อนเรานะทุกคนแล้วก็ขอบอลรัวๆนะเพราะเรายังไม่ได้ใช้ skill G เลย โอเคไม่แน่แล้วก็อาจจะแย่งบอลเองนะครับทุกคน โอเค โอเคนั่นไงได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อุ้ย อยากใช้ skill G มากเลยนะทุกคนแต่ยังไม่ได้นะทุกคน โอเคฮึบ โอ้ยไปนู่นเลย โกเราน่าจะออกไปยิบไม่ได้นะเราต้องวิ่งไปตรงนี้แทน โอเคมาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้ อุ้ยไม่ทันแล้วโอเคโกรับได้โกรับได้ มาส่งมานี่สิโก โกส่งมานี่ เอาอย่าบอกนะว่าโกจะยิงอีกครั้ง ซึ่งรอบนี้ไม่เข้าประตูนะทุกคนโอเค อีกฝ่ายเขาน่าจะรู้ละ เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงบอลเข้าทางเรานี่ไง สวยดีแล้วเราลืมไปแล้วกดปุ่มอะไร น่าจะปุ่ม B นะทุกคนกระโดดระบีเลย กระโดดระบี กระโดดระบีกระโดดระบี กระโดดระบีเอ้าอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ยทุกคนมันบ้าเฮ้ยเรากด G ไม่ไปเอ้า ว่า งงกันเลยทีเดียวนะทุกคน ฮะ อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเอ้าทีมดำเรายิงได้เหรอ เอ้า เกมบักๆนะ ปิงผมก็ไม่ได้ขึ้นเยอะนี่ แล้วมันแบบอย่างนั้นได้ไงฮึบฮึบอย่างนี้ไงล่ะฮึบ โอเค ยิงแบบ ไม่เงยหน้าทุกคน ยิงใกล้ไปหน่อย โอ้ยแย่ละแย่ละ ฮึบโอเคโอเคม้วนไปเถอะ โอเคเราน่าจะชนะนะ โอเคอีกฝ่ายเขาออกกันนะทุกคน อีกฝ่ายคนหัวขาวเขาออกเกมกันเลยโอเคคนหัวดำนี่โหดจัดเลยนะทุกคนโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยิงมาแล้วยิงมาแล้วโอเคยังติดเพื่อนเราอยู่ยังบล็อกได้นะทุกคน โกเราน่าจะยังอยู่นะโอเคโกเรายังอยู่ไม่ใช่บอทนะทุกคน เข้าอีกด้วยโอ้โหชนะแล้วทุกคน 6-1 ชนะแล้วโอ้ยชนะแล้วนี่ตัวผมอยู่ไกล นี่เลยถือถ้วยรางวัลโชว์นะทุกคนชนะแบบง่ายได้เพราะมีเพื่อนแบกโอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการย้ายเซิร์ฟมาอีกครั้งนะมาดูกันซิว่าเซิร์ฟนี้นี่จะตึงไหม แต่อย่าตึงมากเลยกันเดี๋ยวผมสู้ไม่ได้เอ้าเดี๋ยวมัน bug อะไรอ่ะ อ๋อแข่งกันเสร็จแล้วโอเค เราจะเล่นกองไหนดี เอากองหลังโอ้ยเล่นมากเกินไปอีกกองหลังฝั่งนี้ด้วยกัน โอเค นี่ครับทีมผมและนี่ก็คือทีมเขา ชุดขาวปะทะชุดน้ำเงินโอเค มาเลยมาเลย โอเคบอลเป็นของฝั่งเรานะทุกคน แต่น่าจะโดนเขาแย่งนะไม่ช้าแล้วผมก็แย่งกลับแต่แย่งยังไม่ได้แล้วผมก็สไลด์แล้วแย่งไม่ได้ด้วยแล้วเป็นไงแล้วจังหวะนี้ผมสไลด์ทีโอ้โหยังแย่งไม่ได้โอ้ยปิงผมอะไรเนี่ยก็ยังไม่ได้เยอะนี่นะ โอ้ย แย่ละแย่ละแย่ละอุ้ย โอเค ต้องยืนไว้นะทุกคนยืนพักหายเหนื่อยก่อน โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว ฮึบโอเค โอ้ยอุ้ยยังได้ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอเคฮึบ ยิงจากระยะไกลอย่ารับได้โอ้ my god เขารับได้ โอ้นึกว่าจะปล่อยให้หลุดนะทุกคน แล้วยิงไปไหนล่ะ <laughs> โอเค ตอนนี้ 3-3นะทุกคน โอเค3-3 3-3เฮ้ยแย่แล้ว โอ้ my god อุ้ยยังรับได้ ยังถือว่าตึงอยู่ ตึงเอาเรื่องตึงเอาเรื่องโอเค โอเคคนนี้เขาบุกไปแล้วนะทุกคนเขาต้องทำประตูได้อย่างแน่นอน ใช่หรือไม่ คนนั้นต้องยิงประตูได้ฮึบ โอ้ยได้ยิงไปไหนยิงไปไหนไม่ไม่ ฉันโอ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราได้เก็บได้โอ้โห ยังเก็บไม่ได้อีกเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวละ เราต้องรีบกันนะทุกคนเราเป็นกองหลัง อย่าให้กองหลัง <laughs> อย่าให้กองหลังต้องได้เสียชื่อ ฮึบโอเคยังกันได้อยู่แล้วเรียบร้อยเลยจังหวะนี้ ไปข้างหน้าเลยอ้าวแล้วเพื่อนเราไม่ขยับกันเลยนะทุกคน ฮัลโหลฮัลโหลแบบนี้มันเหมือน1-3นี่ ฮัลโหลฮัลโหลหุย เอาไปเลยเอาไปเลย โอเคโอเค โอ้แย่ละเพื่อนเราเสียนะทุกคนเพื่อนเราเสียลูก โอเค โอเคฉันจะคอยประกบคนนี้ไว้ นายไปเลย โอเค เราจะคอยกดปีนะทุกคน เรียบร้อยเป็นไงล่ะโชว์สเต็ปดีนะ แล้วคนนี้เขาเหมือนจะปิงปิงนะทุกคนเขาแย่ละ โอเคแย่ละแย่ละ โอเคแย่ละชึบ โอเคแย่ละ โอเค ฮึบ ป้าเรียบร้อย 1-0ครับทุกคน เป็นไงล่ะ นี่เต้นโชว์เลยโอเค คนที่เหลือเขาปิงหมดเลยนะทุกคนผมแย่ละเหมือน 1v3 เลยอะ โอเคเหมือนผมจะแย่ละอาการ เริ่มไม่ไหวละเริ่มไม่ไหวหุยนี่ไงล่ะมีคนมาช่วยแล้วอุ้ย สวรรค์โปรด โอเค โอเคฮึบ นี่ไงล่ะโดนแย่งไปซิ นึบโอเคเรียบร้อย เราส่งไปแล้วนะทุกคน เฮ้ยมาตามมาแล้วมาตามมาแล้ว แย่ละ แย่ละนั่นไงเราต้องคอยอยู่แบบตรงนี้ไว้อะ ไม่งั้นไม่น่าดีถ้ามันหลุดออกมาได้นะทุกคนต้องคอยบล็อกไว้ โอเค อะไรเอ่ย ส่งมาชึบจังหวะนี้แล้วเพื่อนเราเก็บได้แล้วเราก็สวนได้อยู่ดีแล้วเราก็เตะขึ้นไปให้โอเคเตะขึ้นไปให้เพื่อนโอเค นี่แหละต้องคอยบล็อกนะทุกคนยิงยิงยิงจะม้วนกลับมาทำไมแล้วโอ้ยยิงสิ ยิงไปเลยนี่ เปิด power soul อุ้ยนี่2-0เป็นไงล่ะคนปิงก็ยิงได้นี่เป็นไงล่ะ <laughs> อย่างเท่ ยิงไปแล้ว2-0โอเคโอเคเราเป็นแนวหลังนะต้องค่อยๆกันนะทุกคน ดูสิ โอ้ยโอ้ยมันเขาจะลุกมาทางขวาเราต้องกันดีๆ โอเคโอเค เรากันอยู่เรากันอยู่ เราคือกองหลังโอเค โอเคมันจะลุกเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะโดนเพื่อนเราแย่งนะครับทุกคน โอเคเอ้า ไปแย่งก็ไม่ได้ด้วยสิเอ้าโกเขารับได้กะทุกคน เกินไปนะ เกินไปนะเนี่ยทุกคน ชึบ ฮึบฮึบโอเค ฮึบเตะส่งให้เพื่อนโอเคแล้วเพื่อนไม่รับ เพื่อน AFK เฮ้ยเฮ้ย แบบนี้ไม่ดีนะครับทุกคน นี่ไงล่ะยิงเข้าด้วย3-0เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ย เฮ้ย อย่างเท่เลยนะทุกคน3-0เป็นไงล่ะโดนไปเลย โอเค โอเค3-0แล้ว3-0แล้วอุ้ย เขายังต่อมาได้โอเค ตอนนี้เหลือ3-2คนนะทุกคน โอเค เอาเรียบร้อยเราส่งให้กับคนที่ AFK ยังแย่งได้อยู่นะทุกคน ตอนนี้มันก็ไม่เหมือน3-2หรอกมันเหมือน2-2นะทุกคนเพราะเขาคนนั้น AFK ไป ฮึบยิงโอ้ไม่เข้าอุ้ยนี่ไง มาแล้วอีกทีม แย่ละ แย่ละทุกคน แย่ละแย่ละ แย่แล้วแย่แล้วเราไม่มี skill block ด้วยชึบโอเค ไปไกลซะเหลือเกินนะทุกคนฮึบ ยิงออกส่งให้เพื่อนข้างหน้าเลยบุกไปเลยทุกคน บุกไปบุกไป จังหวะนี้แหละ ฮึบเฮ้ยนี่ไงยิงหลอก4-0 4-0โอ้ยยิงหลอกยังเหลี่ยมเลยนะคนนี้ โอเคแล้วน่าจะชนะ แบบง่ายๆเลยล่ะแมตช์นี้ ฮึบฮึบเรียบร้อย เป็นไงล่ะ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 ฮึบฮึบโอเค เตะส่งให้เพื่อนนะทุกคน ฮึบ ฮึบ อุ้ยอะไรเนี่ยโอ้โดนแย่ง ไม่นะ ไม่นะฮึบ ฮึบ โอ้ my god โอเคแล้วเตะเบาเกินไป <laughs> เฮ้ย โอเค28วิแล้วน่าจะชนะแหละ เขาไม่น่าชนะได้หรอกยิงฟึบ 5-0 เรียบร้อยปิดฉากเกมครับทุกคนชนะครับ ชนะไปเรียบร้อยแล้ว โอเคเขายิง เท่าไหร่อ่ะทุกคนผมยังไม่ทันดูโอเค เราทำประตู1เรามีคนหนึ่งทำประตู1แล้วเขาคนนี้ทำประตู3นะทุกคนโอเค ชนะไปเลยแบบชิวๆ5-0นะครับทุกคนเอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งด้วยนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย